อดีตกาลนานมาแล้ว ณ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชื่อหมู่บ้านแสนสุข ตั้งอยู่ห่างจากเมืองนครโกศลพอสมควร ที่มาของชื่อหมู่บ้านพอเพียงนั้น ก็มาจากเป็นหมู่บ้านอันสงบร่มรื่น ร่มเย็น แสนสุข ทั้งจิตใจผู้คน และบรรยากาศแมกไม้ทิวทัศน์ เพราะตั้งอยู่ที่ภูมิทำเลดีด้านเหนือขึ้นไปเป็นเชิงลาดขึ้นเขา ที่ชาวบ้านใช้เป็นที่ทำแปลงปลูกพืชไร่ ผักกาด ถั่ว งา ข้าวโพด และได้ผลผลิตที่พอเพียง พอได้กิน ปันกันและขายได้ อาจได้เป็นเฟืองมาจับจ่าย ใช้สอยตามประสา เพราะชาวบ้านทุกๆหลังคาเรือน มีความขยันขันแข็งในหน้าที่ของแต่ละคน ทางด้านใต้ของหมู่บ้านนั้นเล่า ก็เป็นแหล่งน้ำที่ชุ่มชื้น มีบึงคลองลำธารที่ไม่มีวันเหือดแห้ง และพอได้เก็บยอดผักที่ทอดยอดจากน้ำ และเก็บเกี่ยวสัตว์จากน้ำ กุ้งหอยปูปลาอยู่ไม่ขาดมือ บรรยากาศดี กินอยู่อุดมสมบูรณ์ จิตใจทุกๆคนก็พลอยสบายอิ่มเอิบไปด้วย การทำบุญทำทานก็มิได้ขาดเรียกว่าวัดพึ่งบ้าน บ้านพึ่งวัด ตามอัธยาศัย พระสงฆ์องค์เจ้าเป็นที่เคารพศรัทธาทางกายและใจได้เสมอ แต่โลกมนุษย์นั้นย่อมมีสองแบบ เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้าน มีขาวก็มีดำ มีคนขยันก็ต้องมีคนขี้เกียจ ในหมู่บ้านนี้แสนสุขนี้ก็เช่นกัน ในขณะที่ต่างคนต่างขยันทำมาหากิน เรียกว่าตัวเป็นเกลียว กลับมีกระทาชายนายหนึ่งชื่อว่าเจ้าด้วง จอมมนุษย์บรมขี้เกียจ เรียกว่าหากส่งเข้าประกวดยอดขี้เกียจ รางวัลขี้เกียจยอดนิยมคงไม่พ้นมันแน่ๆ เขาว่าคนที่มันรักจะขี้เกียจ มันย่อมจะหาเหตุผลมาอ้างแย้งได้ตลอดเจ้าด้วงก็เป็นหนึ่งในแบบนั้น หน้าร้อน ชาวบ้านชาวเมืองเขาแบกจอบแบกเสียมไปไร่นา แต่สำหรับมันออกไปขุดดินได้ไม่เกิน3ที ก็หาเรื่องเลิกแล้ว
โอ้ย อากาศทำไมมันร้อนอย่างนี้วะ ยังก็มีพระอาทิตย์อยู่3ดวง พวกนั้นมันโง่ไปตากแดด ทำงานกันทำไมนักหนาวะนะ เดี๋ยวไข่แดดก็เล่นงานเอาลอก พอพอเลิกก่อนดีกว่า ให้แดดมันอ่อนสักหน่อย แล้วค่อยไปทำ ตอนนี้ข้าขอนอนสักงีบ
ว่าแล้วก็ล้มตัวลงเอนนอนใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างๆไร่นั่นเอง ครั้นพอถึงหน้าหนาวเพื่อนบ้านก็ออกไปทำมาหากินกันได้มีแต่มันเท่านั้นที่ยังนั่งนอนห่มผ้าอยู่หน้าบ้านใครผ่านไปผ่านมาก็รู้ว่าไอ้ด้วงมันจอมขี้เกียจหาเรื่องไม่ทำมาหากินอีกแล้ว
เฮ้ย ไอ้ด้วง อากาศเย็นสดชื่น ไม่ออกไปทำไร่เหรอ แบบนี้แหละดี ไม่ต้องกลัวแดด
ทิดแม้นถามขณะที่เดินผ่านหน้าบ้านมันเจ้าด้วงตอบทันควัน
จะบ้าเหรอ หนาวจนจะแข็งตายอย่างงี้ ใครเขาบ้าไปทำงานกันเล่า เดี๋ยวตะคริวก็กินตายกันหรอก นั่งตากแดดไม่อุ่นสบายกายกว่าหรือ ใครอยากไปก็ไป ไม่ต้องมาชวนข้า
นั่งตากแดดสักพักก็เข้าบ้านนอนสบายกว่ามันว่าอย่างนั้น แล้วพอถึงหน้าฝนที่ฝนฟ้าชุ่มฉ่ำน้ำท่าอุดมสมบูรณ์เหล่าชาวนาชาวไร่เขาลิงโลดดีใจที่จะมีน้ำไว้หล่อเลี้ยงพืชพันธุ์มีแต่เจ้าด้วงเท่านั้นที่ยังรักความเสมอต้นเสมอปลายคือความขี้เกียจยังไงก็ยังขี้เกียจอย่างนั้น
ไปไปไอ้ด้วง ฝนตกน้ำท่าดีเลย ออกไปปั่นคันนากันเถอะ ปีนี้ได้พืชไร่ ข้าวก็อุดมสมบูรณ์แน่ๆ น้ำมาต้องรีบทำ ขืนรอปีหน้า เผื่อมันแห้งแล้งแล้วก็แย่เลย
แต่ในสมองอันอัจฉริยะของมันไม่คิดแบบนั้นมันคิดแต่ละอย่างไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมือง
โอ้ย ไปกันเองเหอะ ฝนตกแรงขนาดนี้ ใครเขาให้ไปตากฝนกันเล่า เดี๋ยวก็เป็นไข้หวัดตายกันพอดี เผลอๆเดินกลางที่แจ้ง ฟ้าจะผ่าเอาตายเอาน่ะสิ หรือไม่ก็พลาดพลั้งเดินลื่นล้มลงไปหัวล้างข้างแตก ซวยกันซะเปล่าๆ ข้าไม่เอาด้วยหรอก
มันอ้างได้ทุกหน้าจริงๆหรือต่อให้ไม่ใช่ฤดูกาลอะไรขนาดตื่นมาตอนเช้ามืดก็อ้างได้
ยังเช้ามืดอยู่เลยโว้ย เดินออกไปนางูเงียวเกี่ยวคอจะฉกเอานะเซ่ งูยิงชมอยู่นะ นอนต่อสักงีบท่าจะดีตื่นมาคอยออกไปไล่ก็ยังทัน
แต่พอตื่นขึ้นมาแล้วท้องก็ร้องจอกจอกมันต้องหาเรื่องกินอีกพออิ่มก็ง่วงนอนแล้วหลับไปยาวตื่นอีกทีก็เย็นค่ำแล้ว
เฮ้ยอะไรวะนี่ หลับงีบเดียวค่ำเลยหรือไงวะเนี่ย แล้วจะออกไปทำงานยังไงล่ะ เออ ไหนๆก็มืดแล้ว ก็หาข้าวกินกันหน่อยดีกว่าแล้วค่อยนอนใหม่
ชีวิตของเจ้าด้วงมันจะวนเวียนอยู่อย่างนั้นแต่วันนี้มันเปิดฝาหม้อข้าวออกดูเห็นข้าวเย็นเหลืออยู่ก้นหม้อกับข้าวก็ไม่มีอะไรมากเหลือปลาแห้งอยู่ครึ่งตัวมันสู้อุตส่าห์ขยำข้าวกินเข้าไปพอประทังท้องจากนั้นก็เข้านอนจนหลับนี่แหละนะความขี้เกียจทำอะไรการกินอยู่ก็ต้องแบบอดอดอยากๆแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนวันหนึ่งเจ้าด้วงมันตื่นขึ้นมาแล้วหิวข้าวยิ่งนักเข้าครัวเปิดฝาหม้อก็ไม่มีสักก้อนตู้กับข้าวก็ว่างเปล่าตักน้ำในตุ่มมากินแล้วก็ยังไม่หายหิวนั่งกุมท้องอยู่หน้าบ้านเห็นเจ้าทองมันหิ้วปลาพวงใหญ่มาตัวโตๆทั้งนั้นนึกอยากขึ้นมาบ้างจึงเอ่ยปากขอมันมันก็ส่ายหน้าทันที
นั่งงอมืองอเท้าเฉยๆ แล้วมาขอใครจะไปให้วะ หัดออกไปหากินเองซะบ้าง โน่นปลาเต็มบ่อเต็มบึง ออกไปทำมาหากินบ้างสิวะ มือตีนก็ดี ถ้าขี้เกียจนัก ก็อดไปซะเถอะเอง
เออขอก็ไม่ให้ไอ้คนใจดำข้าไปหาเอาเองก็ได้โว้ย
รู้สึกมีน้ำโหขึ้นมาบ้างโดนมันว่าขนาดนั้นชักอดไม่ไหวลองฮึดสวมหัวใจสู้ขึ้นมาดูสิเข้าไปคว้าแหปากหนึ่งเดินแบกออกไปที่บึงหนองน้ำใหญ่ปลายนาถึงแล้วก็ลงมือเหวี่ยงแหอยู่ 2-3 ครั้งก็ไม่ติดสักตัวลองอีกก็ไม่ได้อีกมันบ่นพึมพำรู้สึกชักเหนื่อยแล้วแดดเริ่มแรงขึ้นก็เริ่มขี้เกียจเอาแหไปพาดที่กิ่งไม้ที่ยื่นลงไปในน้ำแล้วมานอนเอนหลังใต้ต้นไม้ใหญ่ลมเย็นๆพัดเอื่อยๆหนังตาชักจะเย่อหย่อนแล้วมันคิดว่าได้สักงีบก็ยังดีแล้วก็พูดกับลมๆแรงๆว่า
ใครมันจะไปโง่ทอดแหตากแดดละวะ ร้อนจะตาย ปลามันก็อยากจะติดแหมันก็ติดขึ้นมาเองสิวะ ข้าจะหลับรอสักหน่อย
ว่าแล้วมันก็หลับหอยไปกรนโครกรากลั่นบ้านแต่ในขณะนั้นท้าวองค์อินกำลังพานางอัปสรมเหสีลงมาเที่ยวเมืองมนุษย์เพราะว่าทรงเบื่อหน่ายกับเมืองฟ้าเมืองสวรรค์นักทั้งสองผ่านมาเห็นเจ้าด้วงมันนอนหลับรอบๆใต้ต้นไม้และมีแหพาดไว้ที่กิ่งไม้พระนางก็สงสัยนักจึงทูลถามองค์อิน เสด็จพี่เพคะ เจ้ามนุษย์นั่นเขาทำอะไรหรือ จะว่าหาปลาก็ไม่เชิงด้วยเอาแหพาดกิ่งไม้เอาไว้เหมือนรออะไร เสด็จพี่รู้ไหมเพคะ องค์อินท่านรู้ว่าไอ้หมอนี่มันเป็นคนบรมขี้เกียจทอดแหไม่กี่ทีก็วางมือแถมคิดโง่ๆเอาแหมาแขวนไว้รอปลาเข้าจึงบอกพระนางไปว่า
เจ้ามนุษย์คนนี้มันมาหาปลาน่ะน้องหญิง แต่มันคงคิดหัวหมออย่างโง่ๆว่า เดี๋ยวปลาก็คงมาติดแหเอง ไม่ต้องไปเหวี่ยงแหให้เหนื่อยหรอก
พระนางยังแปลกใจถามต่ออีกหาปลาทำไมไม่เอาแหหว่านลงในน้ำล่ะท่านก็ตอบอีกว่าก็มันรอให้ปลากระโดดเข้าแหเองนะสิพระนางยังถามไม่เลิกว่าไม่เคยเห็นว่าปลากระโดดเข้าแหยังไงเห็นแต่เขาดึงจากน้ำขึ้นมาก็มีปลาติดมาด้วยพระนางเซาซีจนองค์อินบอกงั้นจะแสดงให้ดูคอยดูให้ดีนะแต่พระนางก็ยังสงสัยอีกและยังนึกสนุกบอกพระองค์ว่า ที่ท่านถ้าอยากรู้เหมือนกันว่าปลาเวลามันติดแหมันจะรู้สึกยังไงถ้าอยากเป็นปลาที่ติดแหบ้าง องค์อินบอกว่าไม่ยากถ้าอย่างนั้นพระองค์จะเสกเป่าร่ายคาถาให้ทั้งพระองค์และพระนางกลายเป็นปลาไปติดแหดู ตรัสแล้วก็จำแลงแปลงร่างทั้งสองพระองค์เป็นปลาเข้าไปนอนดิ้นในแหนั่นฝ่ายเจ้าด้วงได้ยินครุกครุกครักครักก็สะดุ้งตื่นขึ้นมามองไปที่แหก็เห็นปลาตัวใหญ่ทั้งสองดิ้นอยู่ในนั้นมันแสนจะดีใจแล้วคิดว่าสิ่งที่มันทำลงไปได้ผลจริงๆ
ฮ่าฮ่าไม่น่าเชื่อเลยเว้ยอุตส่าห์ทำเล่นๆดันได้ผลซะเอง สองตัวซะด้วยสิ ไอ้คนอื่นมันมัวโง่เหนื่อยไปทอดแหกันเอาละจัดการทุบหัวมันก่อนเดี๋ยวมันจะดิ้นหนีเดี๋ยวจะอดกินกันไป
ว่าแล้วก็หาท่อนไม้เงื้อมือจะเตรียมทุบองค์อินในร่างปลาตกใจ ร้องห้ามสั่งเสียงสั่น
โอ้ อย่าตีข้าเลยพ่อคุณข้าขอเถอะนะ ฟังข้าก่อน ข้าคือองค์อินกับมเหสีแปลงร่างมาหาเจ้า หากว่าเจ้าปล่อยข้าทั้งสองไป ข้าจะให้พรวิเศษแก่เจ้า ตกลงไหม
เขานิ่งคิดว่าระหว่างปลาแค่สองตัวกับพรวิเศษ เขาเลือกอันหลังอยู่แล้วจึงได้อธิษฐานขอพรนั้น
งั้นข้าขอพรวิเศษให้นิ้วของข้าเป็นเพชร สามารถให้ชี้เป็นชี้ตายได้ นึกคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่าง
แล้วเขาก็ปล่อยปลาทั้งสองออกเป็นอิสระไป องค์อินกับมเหสีคืนร่างแล้วประทานให้นิ้วเขากลายเป็นนิ้วเพชรแก่เขาแล้วตรัสว่าหากต้องการให้อะไรเป็นหรือตายจงชี้นิ้วไปที่สิ่งนั้น แล้วทุกอย่างจะเป็นไปดังใจที่ต้องการ หลังจากนั้นองค์อินก็พานางอัปสรกลับสู่สวงสวรรค์ในบัดดลเจ้าด้วงดีใจเป็นหนักหนาคิดอยากจะลองใช้พรวิเศษที่ได้มาทดสอบดู เขาจึงชูมือขึ้นพนมมือพร้อมอธิษฐานแล้วว่า
ด้วยพรอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์เทวา ขอให้หมู่ปลาในบึงนี้กระโจนขึ้นมาตายบนฝั่งนี้ให้หมด แล้วก็จงมาเป็นอาหารของข้าเถิด
แล้วชี้นิ้วเพชรไปที่ในบึงความอัศจรรย์ก็บังเกิดน้ำกลางบึงใหญ่ระเบิดตุ้ม เหล่าปลาต่างๆตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ผุดขึ้นมาดังห่าฝนแล้วตกลงมาที่ริมฝั่งแน่นิ่งสนิทเจ้าด้วงตะลึงงันนิ้วเพชรวิเศษชี้เป็นชี้ตายมันสำริดผลจริงๆแล้วกระโดดโลดเต้น มองดูกองปลาที่ตายกองใหญ่บนฝั่งพิจารณาให้แล้วก็สงสารเหมือนกันจึงเลือกเอาแต่เฉพาะตัวที่ตัวเองคิดอยากกินไว้ส่วนที่เหลือก็ชี้นิ้วอธิษฐานให้มันคืนชีพดังเดิมพวกปลามันกลับมีชีวิตดิ้นคลุกคลักแล้วกระโจนลงบึงใหญ่แหวกว่ายเล่นน้ำอย่างสนุกสนานตามเดิม เมื่อพรวิเศษใช้ได้ผลเจ้าด้วงจึงนำมาใช้ในชีวิตประจำวันหลายๆอย่างมันก็เริ่มสบายขึ้นอยากทำอะไรก็ได้ทำอยากกินอะไรก็ได้กินแต่คนเรานั้นเมื่อได้ทุกๆอย่างที่มันคิดบ่อยๆก็เริ่มเบื่อหน่ายคราวนี้เหลืออยู่อย่างเดียวที่ขาดก็คือคู่ครอง แต่คนที่มีความวิเศษอย่างมัน ครั้นจะหาเมียแบบชาวบ้านปกติก็ไม่สมศักดิ์ศรี มันจึงคิดการไกลไปถึงว่า อยากมีคู่ครองที่ไม่ใช่สามัญชน เขาคิดใฝ่สูงว่าต้องการแต่งงานกับพระธิดาแห่งเมืองนครโกศล ว่าแล้วก็ออกเดินทางเข้าเมืองเฝ้าพระราชาทันที พระองค์ได้ฟังคำทูลขอตรงๆ ทรงตกตะลึงแทบตกพระแท่น ลุกขึ้นชี้นิ้วด้วยความโกรธเป็นอย่างมาก
ชิชะ เจ้าคิดว่าเป็นใครมาจากไหน ถึงกล้ามาขอลูกสาวของข้าแต่งงาน มียศถาบรรดาศักดิ์อันใด ไหนลองว่ามาสิ
ข้าไม่ได้เป็นอะไรเลย เป็นแค่ชาวไร่ชาวนาจนๆพระเจ้าข้า ว่าแต่พระองค์ทรงยกให้ได้หรือไม่ล่ะ
เจ้าด้วงมันถามย้ำ เพราะรู้ว่ามีนิ้ววิเศษอยู่ในตัวย่อมเป็นต่อแน่นอน พระองค์ทรงกริ้วสุดๆ สั่งทหารนำเจ้าด้วงไปตัดหัวทันที มันวิ่งหนีออกมานอกวังด้วยความอยากจะให้ชาวเมืองเห็นอิทธิฤทธิ์ของมันสักครั้ง เหล่าทหารกรูเข้ามาหมายจะจับตัวมัน มันยกมือขึ้นพนมแล้วชี้นิ้วเพชรวิเศษไปที่ทหารนั่น แสงฟ้าแลบแปรบแล้วกองทัพทหารทั้งหมดก็แข็งทื่อขยับไม่ได้ กลายเป็นหินไปหมดในทันใด เหตุการณ์นั้นพระราชาเห็นโดยตลอด ทรงคิดว่าชายหนุ่มนี่ไม่ใช่คนธรรมดาเสียแล้ว หากเขาไม่ยอมคงโดนสาปให้แข็งทื่อเป็นหินทั้งเมืองแน่
เอาเถอะ ข้าขอสัญญาว่าข้าจะยกลูกสาวให้แต่งงานกับเจ้า เจ้าจงคลายมนต์ให้กับพวกทหาร กลับมาเป็นปกติเถิดนะ
เมื่อได้ฟังคำยินยอม เขาก็ขอพรให้เหล่าทหารทั้งหมดหายจากการเป็นหินแข็งในทันที เมื่อทุกอย่างเสร็จสมปรารถนา พระราชาที่ตัดแล้วคืนคำไม่ได้ ก็จัดการอภิเษกเจ้าด้วงกับเจ้าหญิงแห่งเมืองนครโกศลอย่างสมพระเกียรติ ข่าวการอภิเษกของเจ้าหญิงกับชาวนาได้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วจนถึงกษัตริย์เมืองใกล้เคียงทรงอดประหลาดใจไม่ได้
ทำไมพระราชาถึงได้เลือกไพร่ต่ำๆมาเป็นลูกเขยนะ แทนที่จะเลือกในหมู่ราชวงศ์เดียวกัน มันน่าเจ็บใจยิ่งนัก เราจะต้องส่งสารไปขู่แล้วว่า หากไม่ทรงเปลี่ยนใจ จะยกทัพไปตีให้แหลกเป็นจุนเชียว
ราชสารนั้นถูกส่งไปอย่างรวดเร็ว ถึงกระนั้นการอภิเษกก็เสร็จสิ้นไปแล้ว พระราชาอดกังวลและหนักใจมากที่เมืองอื่นจะกรีทัพมาตี
เมืองนั่นเป็นเมืองชาวนักรบที่เก่งกล้า กองทัพก็ใหญ่ หากมาจริงๆคนของเราคงต้านไว้ไม่ไหวแน่ จะทำยังไงกันดีล่ะลูกหญิง
ทรงตรัสกับองค์หญิง พอเธอรู้เรื่องก็นำความไปบอกเจ้าด้วง มันได้เข้าเฝ้าพระองค์ แล้วบอกว่า ทรงอย่าหนักใจไปเลย เรื่องแค่นี้ เดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดการเอง ในที่สุดกองทัพของต่างเมืองก็เริ่มบุกพระนครเข้าประชิด ข้าศึกมากันเป็นร้อยๆ แต่ฝ่ายเมืองตั้งรับมีแค่หลักสิบฝ่ายกำลังน้อยจึงขวัญกระเจิง เจ้าด้วงออกไปยืนหน้าแถวพร้อมกับพนมมืออธิษฐานว่า
ด้วยพรอันศักดิ์สิทธิ์นิ้วเพชรของมหาองค์อิน ขอให้กองทัพข้าศึกจงหยุดนิ่ง ไม่ขยับเคลื่อนไหวเคลื่อนกายแม้ได้กลายเป็นหิน ณ บัดนี้เพียง
นิ้วกายสิทธิ์สำแดงอภินิหารฉับพลันทันใดในสนามรบเงียบกริบ เพราะเหล่าทหารในกองทัพทุกคนไม่ไหวติ่งนิ่งเป็นหินไปหมด กษัตริย์ผู้นำกองทัพที่อยู่ด้านหลังทรงคิดว่าทหารของตนพ่ายศัตรูจึงแค้นมาก ระดมส่งกองกำลังเข้าไปสมทบอีก แต่ที่ส่งเข้าไปเท่าไหร่ก็โดนมนต์วิเศษสะกดแข็งทื่อ ราวกับรูปปั้นอีกกองเช่นเดียวกัน กองกำลังคู่อริครุ่นคิดคำนึงอย่างหนัก
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ส่งไปส่งไปก็เงียบ เสียงการสู้รบก็ไม่มีเลย เราต้องออกไปดูเองซะดีกว่า
ผู้นำทรงม้าออกมาหน้ากองทัพก็ไม่แคล้วที่จะโดนนิ้ววิเศษชี้สะกดจนพระองค์ก็ขยับไม่ได้อีกคน เจ้าด้วงเห็นว่าเหตุการณ์แบบนี้ปล่อยช้าไม่ได้ จึงออกคำสั่งเหล่าทหารของตนให้จับกุมกษัตริย์เมืองข้าศึกมาถวายแก่พระราชา พระองค์ทรงบอกแก่องค์นั้นว่าจงยอมแพ้เถิด มิเช่นนั้นเราจะสั่งให้ลูกเขยสาปพวกท่านเป็นหินไปตลอดชีวิตแน่นอน อยากเป็นเช่นนั้นหรือไม่ กษัตริย์ข้าศึกจำเป็นต้องขอยอมแพ้แต่โดยดี และยอมเป็นข้าทรงบรรณาการให้พระราชา พระองค์จึงบอกให้เจ้าด้วงคลายมนต์แล้วปล่อยตัวไปทั้งกองทัพ หลังจากนั้นจากที่พระองค์ทรงเคยแค้นเคืองไม่พอใจเจ้าด้วง มันกลับกลายเป็นลูกเขยที่โปรดปราน
โอ้เก่งมากลูกพ่อ นึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะมีปรีชาสามารถเช่นนี้ จากนี้ไปข้าจะสถาปนาให้เจ้าเป็นเจ้าชายขุนศึก และข้าจะขอสละราชสมบัติพร้อมกับบัลลังก์ให้กับเจ้าและลูกหญิง ปกครองบ้านเมืองแทนข้า ข้าจะได้วางมือและนอนตายตาหลับเสียที
เจ้าด้วงซึ่งบัดนี้ได้เป็นเจ้าชายขุนศึกแล้ว ก้มลงน้อมกราบรับพระราชโองการ เขาเดินออกมาจากท้องพระโรงแล้ว ไปที่สวนหลังวัง ยกมือขึ้นพนมกล่าวต่อมหาองค์อินว่า
ท่านองค์อินที่ศักดิ์สิทธิ์ บัดนี้ข้าได้รับความสำเร็จสมปรารถนาทุกอย่างแล้วเพราะพรวิเศษของท่าน ข้ามาคิดดูแล้วที่ผ่านมา เพราะข้ามันขี้เกียจไม่เอาไหน ชีวิตมันเลยตกต่ำตกยาก ข้าคิดผิด มัวแต่อ้างโน่นอ้างนี่ ไม่ใช้ความสามารถของตัวเองเสียที ต่อไปนี้ข้าจะไม่ขอพึ่งสิ่งวิเศษของท่านแล้ว ข้าจึงอยากขอคืนนิ้วเพชรวิเศษนี้แก่ท่าน ต่อแต่นี้ข้าจะใช้ความสามารถพิเศษในการดำรงชีวิต และปกครองบ้านเมืองอย่างดีที่สุด ข้าขอขอบคุณและน้อมจากใจจริง
กล่าวจบเขาชี้นิ้วขึ้น พลันนั้นนิ้วที่เรืองแสงดุจเพชรก็เสื่อมมาลายหายไปกลายเป็นนิ้วธรรมดา เจ้าหญิงซึ่งแอบอยู่ข้างหลังได้ยินก็ปลื้มปิติยิ่งนักที่เขาคิดถูกแล้ว เจ้าด้วงหรือเจ้าชายขุนศึกกับเจ้าหญิงสิริเทวีก็เสวยราชบัลลังก์พร้อมกับปกครองเมืองนครโกศลอย่างมีความรักและมีความสุขตลอดมา